พามาดูกางเกงยีนรีวายรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี 1944 เป็นกางเกงยีนที่ อยู่ในคอลเลกชันของ Levi's Vintage Clothing นะครับ ก็คือกลุ่มงาน Reproduction ตัด pattern ย้อนยุคกางเกงเก่าสมัยก่อนนะครับ โดยตัวนี้เป็นรุ่นปี 1944 ครับผม World War II เป็นยุคสงครามตัด ระบุอยู่ที่ป้ายมีหมดแล้วผลิตที่อเมริกานะครับ ตัวนี้ผลิตที่อเมริกา เป็นงานเก่าเก็บปัจจุบันนี้ LVC หรือ Levi's Vintage Clothing เนี่ยได้ย้ายฐานการผลิตไปหลายที่มากนะครับ ก็จะมีทั้งตุรกี บัลแกเรีย ล่าสุดก็คือญี่ปุ่น แต่ตัวนี้เป็นงานอเมริกา เป็นงานเก่านะครับ ตอนนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วในหน้าช็อปนะครับ เลิกขายไปแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะครับที่อยู่หน้าช็อป อ่ะ พามาดูรายละเอียดกันครับ ตัวนี้ จัดว่าเป็นกางเกงรุ่นหนึ่งที่ detail เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัด pattern ปี 1944 จุดเด่นหลักๆก็คือ กระเป๋าหลังปีกนกตรงนี้ครับผม สังเกตที่กระเป๋าหลังนะครับ กระเป๋าหลังปีกนกตรงนี้ ยังไม่มีจุดตัดนะครับ ยังไม่มีจุดตัดเป็นเพชรตรงนี้ ตรงจุดตัดนี้จะมีในปี 1947 และ ปีกนกตรงนี้ ใช้การ paint แทนการเดินด้ายนะครับ เพราะว่าใน ยุคนั้นก็เป็นยุคสงครามเนาะ ก็ตาม story ก็ระบุว่าเป็นการประหยัดวัตถุดิบนะครับ เพื่อการสงครามประหยัดฝ้ายประหยัดอะไร อันนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ใช้ป้ายหนังนะครับ ใช้ป้ายหนังอย่างนี้ไม่ใช่ป้ายประเก็นนะครับ เขาจะปั๊มคำว่า lot 501 S501 XX นะครับ สังเกตตรงนี้เป็นป้ายหนังสวยๆเลย แล้วก็ Red Tab ใช้เป็น Red Tab Big E นะครับ ยุคนั้นยังเป็น Big E Big E หน้าเดียว มี Ticket มี Flasher มาครบเลยนะครับ อีกจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือตรงกระดุมของเขาเองครับ กระดุมของเขาเนี่ย จะเห็นว่ามันแตกต่างจาก ชาวบ้านเขานะครับ ตัวนี้ในวงการเขาเรียกว่ากระดุมโดนัทนะครับ กระดุมโดนัท เป็นกระดุมที่คว้านออกเห็นไหมครับ กระดุมมันไม่เต็มเม็ดคล้ายๆโดนัทอย่างนี้ เหตุผลเหมือนเดิมครับ เพื่อประหยัด material ประหยัดวัตถุดิบ ต้องใช้ตอนนั้นยุคสงครามต้องใช้โลหะหรือใช้ material พวกนี้ในการสงครามซะเยอะนะครับ ไปทางการสงคราม พวก ของฟุ่มเฟือยเสื้อผ้าของวินเทจก็ต้อง ปรับกันไปลดหลั่นกันไปนะครับ ก็ กระดุมเม็ดบนมี เป็นกระดุมโดนัทที่มีสัญลักษณ์คล้ายๆช่อมะกอกอย่างนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขา กระดุมช่อมะกอก ตัวนี้มี กระดุม 5 เม็ดนะครับผม กระดุม 5 เม็ดในใส่ป้าย 32 ข้างในเดินด้ายสีเหลืองทองสวยเลยนะครับ สี เหลืองตัดส้มลูกโซ่แน่นๆเลยนะครับ มีเป๊กหลัง 2 จุดนะครับ กระดุมตัวนี้ตอก เบอร์ 4420 ครับผม กระเป๋าใส่เหรียญ ริมแดงนะครับ ส่วน ปลายขานะครับเป็นการเดินด้ายแบบ ลูกโซ่เย็บลูกโซ่นะครับ ดูจะมี ด้ายสีเหลืองทองแบบนี้เลย เย็บลูกโซ่เพิ่มความทนทาน กว่าแบบซิงเกิลนะครับ ใช้ผ้า ดิบริมแดงแบบนี้เลย ในตัวกางเกงนะครับก็ กระเป๋าสองข้าง ข้างหนึ่งจะเป็นกระเป๋า สีขาวล้วนเลยไม่มีการปั๊มอะไรใดๆ อีกข้างหนึ่งจะมีการปั๊มโลโก้ของ Levi's Vintage Clothing นะครับ แล้วด้านในก็จะมีป้าย ริบบิ้น ป้ายแคร์หลายอย่าง บอกรายละเอียดของกางเกงตัวนี้นะครับ ใบแรกก็จะบอกว่าผลิตที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ เขาระบุว่าผลิตที่ USA นะครับ ใบแรก ใบที่2ก็จะเป็น แค่ ระบุ อัตราการหด 10% วิธีการแช่ดูแลซักอะไรหลายๆอย่าง อยู่ที่ใบนี้นะครับ ใบสุดท้าย จะบอกปีผลิตรหัสผ้า และก็ เบอร์กระดุมนะครับ แล้วก็ไซส์ ตัวนี้เป็นโมเดล 44501 ก็คือเป็นรุ่น 1944 ใช้รหัสผ้า 0068 นะครับ CW 321515 ตัวท้ายนี่คือ ปีผลิตนะครับ ผลิตปี 2015 4420 นี่คือ เบอร์กระดุม ก็จะตรงกับตัวกระดุมตัวนี้นะครับ 4420 คราวนี้มาดูชัดๆอีกรอบนะครับ ดูกระเป๋าหลังชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ซองการันตีอะไรหลายๆอย่าง มีป้ายมี อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยครับ สังเกตดูถ้าเป็น Levi's Vintage Clothing นี่เขาจะมี detail อะไรหลายอย่างเยอะมาก เล่าเกี่ยวกับ story ของเขาอะไรต่างๆ นานา ไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะครับ ตอนนี้ก็มีบอกว่าผลิตที่ไหนอะไรยังไง เป็นผ้าจากไหนนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าจาก Cone Mills นะครับ Cone Denim นอร์ทแคโรไลนา โรงงานผ้าที่ส่งผ้าให้รีวายเป็นประจำ บอกโมเดลปี 1944 ข้างหลังก็จะมีบอกนี้ครับ เขาทำออกมาหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ปี 1944 เขาจะวงไว้อย่างนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนี่ผมจะเอาหลายๆโมเดลมารีวิวให้ชมกันครับ ตัวนี้ก็จะบอกอัตราการหดวิธีเลือกใส่อะไรต่างๆ มีบอกเยอะครับ story ของ แบรนด์รีวาย ริมแดงอะไรเริ่มมายังไง ป้ายหนัง Big E อะไรมีบอกใน ป้ายตัวนี้หมดเลยนะครับ เขาใส่ใจกับการทำ product ตัวนี้มากเลยครับ ออกแบบมา ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายที่ร้านเรานะครับ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมลงไว้ที่ท้ายคลิปสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ พูดผิดพูดถูกอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยครับ ท่านใดมีข้อมูลอะไรเสริมเพิ่มเติมที่จากที่ผมพูดก็เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดี ให้บริการทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักมา รายละเอียดท้ายคลิปเลยครับผม ขอบคุณครับ